อุทยานแห่งชาติสิรินาถจังหวัดภูเก็ตประกาศเป็นอุทยานแห่งชาติในปี 2524 มีเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ 56,250 ไร่ เป็นพื้นที่ทะเล 42,500 ไร่ พื้นที่ป่า 13,750 ไร่ ซึ่งพื้นที่ป่าครอบคลุมเขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่าเขารวกและป่าเขาเมือง ประมาณ 7,000 กว่าไร่ ซึ่งก่อนการประกาศเป็นพื้นที่ป่าสงวนและอุทยานแห่งชาติ มีการวางแนวเขตรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างเดิมและจ่ายเงินชดเชยแก่ผู้ครอบครองที่ดินทั้งหมด ซึ่งจากการตรวจสอบของคณะทำงานตรวจสอบเอกสารสิทธิ์และปราบปรามการบุกรุกถือครอบครองที่ดินในเขตอุทยานแห่งชาติพบว่ามีที่ดินออกเอกสารสิทธิ์ทับซ้อนจำนวนทั้งหมด 815 แปลง เนื้อที่ประมาณ 4,346 ไร่ แยกเป็นแปลงที่ดินของรัฐจำนวน 12 แปลง เนื้อที่ 664 ไร่ เป็นพื้นที่ที่ได้มาโดยถูกต้องตามกฎหมาย พื้นที่ที่ได้รับสารระบบที่ดินออกเอกสารสิทธิ์รูปแบบต่างๆ 471 แปลง 1,979 ไร่ พื้นที่ที่ยังไม่ได้รับสารระบบที่ดิน แต่มีการรังวัดแล้ว 332 แปลง 1,701 ไร่ ซึ่ง 2 ประเภทหลังเป็นแปลงที่ดินที่เกิดปัญหาการบุกรุกพื้นที่ เนื่องจากพื้นที่อุทยานแห่งชาติและป่าสงวน ไม่สามารถออกโฉนดให้บุคคล หรือนิติบุคคลครอบครองได้ ซึ่งที่ผ่านมากรมอุทยานได้ดำเนินการกับพื้นที่ที่มีปัญหาดังกล่าวบางส่วน ประกอบด้วยการแจ้งกรมที่ดินเพื่อให้เพิกถอนโฉนดที่ดินตามมาตรา 61 แห่งประมวลกฎหมายที่ดินรวม 20 แปลง การแจ้งสำนักงานที่ดินจังหวัดภูเก็ตยกเลิกคำขอออกโฉนด 6 แปลง เนื้อที่ 429 ไร่ก่อนการออกโฉนด แจ้งกรมสอบสวนคดีพิเศษดำเนินการกับพื้นที่ 48 แปลง ที่มีความเกี่ยวข้องกับนายทุนรายใหญ่ และข้าราชการระดับสูง และการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างบางส่วนบนที่ดินอุทยานที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์ โดยนายสมัครดอนนาปี ผู้อำนวยการสำนักงานอุทยานแห่งชาติกรมอุทยานสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเปิดเผยว่าตนจะนำข้อมูลดังกล่าวแจ้งต่อปปช.เพื่อดำเนินการเพิกถอนที่ดินที่ได้มาโดยมิชอบ และเห็นว่าควรเอาผิดตั้งแต่ตัวเจ้าพนักงานที่ทำการรังวัดพื้นที่อุทยาน ซึ่งทราบอยู่แล้วว่าพื้นที่ดังกล่าวไม่สามารถออกโฉนดได้
กระบวนการมันจะเริ่มจาก เจ้าที่รังวัดอะไรเนี่ยที่เกี่ยวข้องนะกลุ่มงานวิชาการที่ดินที่ว่า จะต้องเป็นคนสรุปว่ารายการนี้ สมควรให้ออกโฉนดได้เนี่ยฮะจนไปถึง ระดับรองผู้ว่าหรือผู้ว่าที่อนุมัติให้ ออกโฉนดได้ ซึ่งอันนี้จะขึ้นแล้วแต่เคสแล้วแต่กรณีฮะ นะฮะ ก็พยายามที่จะเชื่อว่ามันออกได้อย่างเงี้ยอันนี้ก็ถือว่ามีต้องดูเจตนาแล้วประเด็นไหนเพราะบางประเด็นผู้ว่าก็อนุมัติไปทั้งที่ว่ามันยังคลุมเครืออย่างนี้ก็ถือว่าต้องเอาผิดต้องรับผิดชอบ
อย่างไรก็ตามปัญหาการบุกรุกพื้นที่อุทยานแห่งชาติสิรินาถเป็นปัญหาเรื้อรังที่หลายหน่วยงานมีส่วนเกี่ยวข้อง โดยล่าสุดมีการเสนอให้ใช้มาตรา 44 แห่งรัฐธรรมนูญฉบับชั่วคราวแก้ไขปัญหาดังกล่าวก่อนที่สมบัติของชาติจะกลายเป็นที่ดินส่วนตัวของบุคคลใดบุคคลหนึ่งทีมข่าวจริงสปริงนิวรายงาน